กับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะผมเล่นสองสามครั้งไม่รู้มันคือแนวอะไรอ่ะ โอเคมาเลยมากับช่อง Icon X ทู อย่างเช่นเคยนะครับผม เตนเนอร์ไปไหนอ่ะเป็นนึงครับเป็นนึงขอตัดแป๊บนึงไปตัดแป๊บนึงนิดเดียว อืม ก็โอเคมาละโอเคแอดก็ซับของนี้มานะเขาว่าให้รีวิวนะโอเคมันจะรีวิวในแบบนี้เลย โอเคเขาว่าทับมาก็ เอ็น แอล เอ็ม นะครับอืม โอเค นี่ก็เป็นเออเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งโอเค เราก็จะหาพวกอือหาพวกซอมบี้มาลอง test กันละกัน ทดลองกับบัวนะบัว ตัวเขาเดียวมันน่าจะตายแล้วมั้งนี่ครับบัว โอเคไปขออภัยด้วยนะอือ ตรงนี้ก็เป็นทดลองกับบัวกดช้างเหรอ อ๋อนี่ไง อ๋อต้องกดเฮ้ยน่าลองว่ะ รีวิวรีวิวเออต้องรีวิวแล้ว โอเคโหดีดีอันนี้อะไรอะจอบว่ะ ตรงนี้ก็เป็นพวก นี่เป็นกล่องพยาบาลนะนี่ระเบิดน่าลองมาระเบิด วันนี้โอเคนะครับ ของพวกนี้ก็จะเป็นที่แอดให้นะเออใครอยากก็มาเติมเซิร์ฟนี้ได้นะผมจะทิ้ง IP เซิร์ฟไว้ใต้ล่างคลิป description เลยโอเคครับ แล้วเกิดเปิดมาจะมีอะไรบ้างเนี่ย มี มีปืนนะปืนกี่กระบอกว่าสาม สามสามกระบอกนะแล้วมีกระสุนอีก เอ้ยผมอยากลองปืนบอมว่ะปืนบอมปืนบอมปืนบอมเป็นไงวะ โอ้เอามาจากทิ้งระเบิดเหรอ แอบ โหบอกเลยว่าตายอะ ยิงก่อน ยิง ยิง ยิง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 ดักหน้ายิงดักหน้าแม่งเลย ก็พอดีบัวมันหนีอ่ะเฮ้ยบัวมันฉลาดว่ะ เราจะมาลองระเบิดนะระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ โอ้ผมแนะนำเลยเติมเติม เพราะใครไม่เติมพลาดอ่ะเออใครไม่เติมพลาด ปืนนี้ก็เป็นปืน เอ็ม สอง เอ็ม สองร้อยสี่สองอะ ยิงอุ้ยยิงคนรัว โหบัวกระโดดอย่างสูง โอเค นี่ก็เป็นยิงนะยิง โอ้คนรัวบอกเลย บัวบัวยังไม่ตายอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นเอ นี่ก็เป็นแบบมันจะยิงช้าๆหน่อยนะ นี่ก็เป็นลูกกระสุนนะตัวนี้เป็นบอมนะ โอเค เอ้ยใช้ลอง ลูกสุนหมดอ่ะ อุ้ย คนแรงบอกเลย ตรงนี้ก็เป็นยา นี่ไงใช้ได้ วิตัวอะไรอ่ะ โอเค ผมใช้งานละ เอ็ม เอ็ม สี่ ผมชอบนี้มากสุดนะอือ โอเคนะครับ มันมีอะไรทดลองให้ไก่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  รู้สึกหมดอ่ะ เอ้ยไก่ไม่ตายใช้แบบนี้นะ ปุ๊บ อุ้ยไก่ไม่ตายได้ไง โอ้ ไก่ โหดจังวะ โอเคครับไก่ไม่ตายนะ อันสุดท้ายอันนี้สุดท้ายแล้วลูกนี้มันต้องตายบ้างแหละ What โอเคครับเราจะปิวนะ อุ้ยจะตาย เกือบตายเกือบตาย ผมเราเป็นชมก็ยังไม่รู้ไม่ดีนะ ตรงไก่มันไม่ตายได้ไงอ่ะเรายิงมันก่อนยิงนะยิงมันเลยยิงมันเลย ก็ขอที่เราเติมมันก็จะคุ้มนะครับ คุ้มนะตรงนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันคืออะไรเนี่ย เรียบร้อยใช้ไงอ๋อ มันเป็นของเนี่ย พอดีลูกสมมติอะ บัวยังไม่ตายครับ ตีแม่งเลย ตายเหรออุ้ยบัวมันหามาสู้เหรอเนี่ยอุ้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 ยมีคนมีคนอยากยิงว่ะ
ที่จะมาเหรอ
เอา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  ลูกสมมติอะอีหนู สาเลสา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  กำลังรีกระสุนกำลังกำลัง reload reload กระสุนนะ แล้วกระสุนหมดเหรอ กระสุนหมดกระสุนหมดโอ้กระสุนหมด มันมาดิมันบัดดีบัดดีบัดดีเอ้ยอุ้ยเราก็หมดเหมือนกันนะเนี่ย เพราะพอดีลูกกระสุนผมหมดนะครับ ตึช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  เดี๋ยวกระสุน reload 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 เออ เอออยู่ไหนวะยิงมั่วตรงนั้นน่ะยิงมั่ว โอเคเฮ้ยก็ผิดก็ผิด ยิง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 สายกระสุนเลยบอกเลยโอเค อืมกระสุนหมด มันจะตายแล้ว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  โอเค เดี๋ยวสิก็ฟู รีรี โอ้โหโคตรรัวต้องมาเติมอ่ะต้องมาเติมอ่ะไม่เติมพลาดนะครับ มันจะตายมันจะตายมันจะตาย ยิงเลยตึกตึก เราจะสวยมานะ ไปโดนอ่ะโดนอ่ะโคตรโหดอ่ะ เออดูดูดู ดูไว้เลย ดูดูดู ไม่ตายก็ว่าแล้วบอกเลย มันไม่ตายอ่ะ มันไม่ตายเอามันเขาออกจากเซิร์ฟดีกว่า เออสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปที่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับบายบาย อือ ไม่ได้ได้นะ